กาแฟบีสตรอง กาแฟสำหรับท่านชาย กินแล้วปึงปัง คักทว่าปึงปังมาติมาถือใจจอดเถอะนอ มือแรงเนี่ยละ จากซองลองเบิง ลูกพี่ดิดลูกพี่ดิด วาย น้องนุ่งมาหาเนี่ยนะเห็นหนังด้วยนี่
เดี๋ยวพูดเดี๋ยว โอ้
เข้าทาง
ต้องมายากยังเนี่ย นี่สอบผิดก็ได้ จัดเฮ็ดนี่ก็สวยสิ่งซื่อๆเลยเนี่ย
โอ้ยเล่นตัวเนาะลูกน้องมาหาเนี่ย
โอ้ย จะมาจะเฮงเอา
ห้วยเดินเติบแล้วเด้เดินเติบแล้ว
ห่วย
คักคัก บีสตองกาแฟสำหรับท่านชาย
เออ
แข็ง แข็งมือแรกนี่ละแข็ง
โอ้ย
เป็นยังไงก็ได้ยินข่าวว่าธุรกิจรถไถกำลัง work ทำเงินหลายๆนี่ตัวช่วงนี้นะ
โอ้ว่าก็ว่าเขาพ่อได้เลี้ยงลูก
หื
พ่อได้เลี้ยงลูก รถไถมันหลาย
เอามันดีแล้วมันก็ดีปานนั้นละ หมู่ว่านนี่ได้ยินข่าวว่าเจ้าไปไถนาให้ยายแมว ได้เงินมาสองสามหมื่นแม่นบ่
ก็ได้ก็ได้อยู่ดอก ห่วย ว่าก็ว่าเนาะพ่อใหญ่ฮิโน่มาติดต่อได้ไปปรับแต่งหน้าให้พะนะ
พ่อใหญ่โน่เพิ่นอยากไถนาบ่
สิแต่งหน้า ราบๆงามๆแล้วว่าสั่น
เอาเรามาหาเจ้าหั่นน่ะ
เออ
เอา เจ้าคือบ่บอกข่อยแหน่ ข่อยสิได้บอกเล่านั่นเอาบุญมาบิ๊กฟอร์ดกับบุญมาฟาดกัวมาให้นำข่อยเห็นเราโฆษณานั่นโอ้บ่ธรรมดาเด้อคักคือหยังนี่
เอา โอ้แม่นบ่
เออนี่ละขวดนี่นี่ขวดสีเขียวกับขวดฟาดโกนี่บุญมาฟาดโกขวดสีเหลืองนี่ฝาสีเหลืองนี่
เออ
คัก
แมน
ต้นไม้ต้นไหลนี่เวลาใส่นี่เขียวงาม
อืม
หมากดก คักอีหลีเด้นี่บ่ธรรมดา
เออ
บุญมามีฟอร์ดกับบุญมาฟาดโกนี่
โอ้ย สิไปถ่าน้ำพญาฮิโน่ยังยากจังสั่งน้ำบุญมาพัดดวงหันเด้
ให้เสียจัก เอา อันเบอร์โทรศูนย์แปดห้าหกสี่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่นั่นบ่
เออ
เอา
เราส่งหอดบ้าน
ส่งฮอดบ้าน
เออ
โอ้ยคือคักทว่าเบิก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  อืม
ประจำอยู่นี่
แน่นบ่เออ
ไปยังไงมื้อนี่ คือบ่เห็นเจ้า แม่เพิ่นมานำ
เอาไปบอกเห็นหยัง น้องนุ่งมาสมแขว
เอา
สมแขวก็ยังมาหาไอ้หาไส้แล้วเนาะเสี่ยวมาเห็นหยังเนาะนี่อีเตงเนาะนี่เอามามันเป็นภาระหยังเอามามันมันยาก
เอาเอา
มามันขัดของใจวะ บอกมาล่ะเจ้าเบิ้งนี่
อืมมาโพดแท้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
คนสู้เมียมันได้ไผวะ
อ่าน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 ดูอ่านซ่าๆ
ฮะ คนสู้เมียพะนะ
เออเป็นไหน
โอ้โห
ชัดเจนบ่ชัดเจนบ่ คนเฮาต้องมาตรฐานแม่นบ่เฮาเป็นผู้ชาย
แม่นแม่น
เฮาต้องเป็นสร้างเข้าหน้า
แม่น
ผู้หญิงมันเป็นเมียแม่นบ่ มันเป็นสร้างเข้าหลัง
แม่น เออ
นับภาษาอย่างเมียเมียนี่ข่อยบอกคำเดียวน้องไผเจ้านั่น
นอกนั้น
นอกนั้นมันเว้าเบิด
หือ
<laughs> ข่อยเว้าเล่นข่อยเว้าเล่น้
โอ ย
ข่อยเว้าคำเดียวมันหูรูไปเลยเมียน่ะ
เว้าคำใด
ห่วยพัดข่อยเว้าขึ้นเท่านั้นละ มันบ่กล้าตัวแย่กับข่อยเลย
ไอ้เจิด
ครับ
นั่น
มาเฮ็ดหยังอยู่นี่ใส่ให้ไปซื้อผ้านะไม่ตะเวนเรายังบ่ได้อยู่มาลวงมาเลยแท้
คอยเว้าเด้อ
วันวันวายุมันมาตอนไหนวะ
ห่วย คือว่าบ่ย้านเมีย
เออมันเออนะมันเข้าใจกันซุมเฮาน่ะลูกแม่นี่เข้าใจกันเข้าใจกัน สองคนเฮาเข้าใจกันอืม ข่อยก็ว่าสิเมื่ออยู่ก็คุยกับลูกพี่อยู่ กับบ่ได้เห็นเราโดนก็เลยมาเยี่ยมยามถามข่าวเรานะเนาะ
พากันเฮ็ดหยัง
ก็มาคุยธุระนำเราจังหน่อยนี่ละเรื่องธุรกิจรถทองรถไถนี่ละก็ว่าสิเมื่อละล่ะเมื่อแล้ว
ใส่ ว่าคนสู้เมีย
ก็สู้นี่ละก็สู้ด้วยมือเฮานี่ละสู้ด้วยสองมือเฮานี่ละ
ตัวมองได
ครับมือหนึ่งมันบ่ยกยกขึ้น
อืม
มือหนึ่งเฮาก็ยกขึ้นจังซี่
อืม
แม่นบ่ล่ะ แล้วเฮาเข้าร่วมเข้าหากัน
อืม
หันหน้าไป ครับสวัสดีครับ
เออ
หือคนสู้เมีย
ครับ
หน้าบักโดนแล้วนี่ไหมเนื้อ
ครับครับ คุยคุย
เอา
ครับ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 เนี่ยครับครับครับ
เอา เอา เกิบเอาเกิบ เกิบ
ก่อนเลยไป
เดี๋ยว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 ครับครับครับเนี่ยครับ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 
เออ คนสู้เมียพันวะ